สิทธิภาพรบวรดีเลกอเนกเตโส ทิศอุดร ผ่อนพวงควงเขตเมืองสวรรค์สันฟ้า
โบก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 รับทรัพย์เลยค่ะโบกรับทรัพย์ค่ะ
จาตุมหาราชิกาบอนที่โพ
ตอนตอนนี้เทวดานั้นจริงๆนะคะตอนนี้เบิกทรัพย์นะคะ
ผู้ข่าวายย่อใส่เก่าเลี้ยงลำผู้บำเพ็ญทำเพียรสร้างพองเผ่าบารมี
รับเอาเลยนะคะรองรับเอาเลยค่ะรองรับเอาเลยค่ะ รับเอาเลยนะคะ
ได้เป็น
คะ
ทูบเทียนพร้อมลำเลิกยอดแล
คุณครูบาอาจารย์ของเรารับรู้แล้วนะคะเปิดรับเอาเลยค่ะเปิดรับเอาเลยนะคะ
เดาดาแยงแต่งทายอ ขันแปดยอใส่เก่าขันหาผู้อันลำยิงมาบักเขียวนิ่งครบสิ่งเพียบพร้อม ข้าถวยนมสกาวา อิติปิโสภควา ยัมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะละนังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา จาตุ มหา ราชิกายมราชาโน ดอกไม้หอมเกศหายทอง พญาเวสสุวรรณกิ่งพันต้นกาแก้ว พอย้อนทำสองแจง แห่งบุญดอกน้ำพา พอย้อน ดาโต แต่งเกสีขอให้ยังกระม น้อมบูชา ตามข้าทรงมาพร้อมมาลาทูบเทียน เวียนบวงสรวงหกมือถือฤทธา เย็นสุข นำกลุ่มเก่าเนื้อเทียน ตามเทียนทอง น้องกายมาดี เรื่อง
จากกูหลงกูลงมาทางนี้เนาะ
ค่ะ อันนี้ก็นะคะสถานะล้านนะคะ ก็ขอให้สำเร็จนะคะ ได้แล้วยี่สิบนะคะเลยสิบล้านนะคะ ก็ขออ่าอัญเชิญครูบาอาจารย์นะคะ เปิดเลิกวันนี้เป็นอ่า เขาเรียกว่าลูกศิษย์เนาะลูกศิษย์เอกเลยนะคะ อุตส่าห์ถวายตัวเราให้ ซึ่งท่านก็ไม่ค่อยว่างนะคะระดับผู้บริหารสาธุตอบแทนด้วยสิ่งนี้นะลูกนะ ตั้งนะโมสามจบนะลูกนะ อ่าสิ่งที่แม่ให้ไปเป็นความคุณงามความดีเป็นครูไม่มีครูประเทศไทยสอนมาจากครูของความตายนะคะ ตายแล้วตื่นแล้วได้มา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะควาพระบารมีต่อทั้งหลายไอโหรโมต่อด้วยพระเมียแก้วแหวนเงินทองแก้วกองคฤหัสถ์ใหญ่ห้องไอโหรโจรโมด้วยนะโมพุทธายะพุทธังหูชนะนังเอหิจิตามุสานังเอหิละพังเอหิเมตตาช่างผู้ที่เป็นรุสนังครูโสมานังพันธังเอหิด้วยนะโมพุทธายะรักกูหลงกูด้วยทรัพย์สมบัติพัสถานเงินสามสิบล้านจงมานะลูกนะ สามีรักสามีหลงด้วยนะโมพุทธายะ อ่ะ
หลังจากที่แม่ลง ให้อาจารย์องุ่นเสร็จนะคะ ขอคณะคาราวานที่นำข้าวสารอาหารแห้งและจตุปัจจัยรอรอมาถวายแม่เป็นทางการนะคะ ต่อไปขอขั้นขั้นจากตรงนี้นะคะ รวมตัวไว้นะคะอยู่อยู่มุมไหนเดี๋ยวเดี๋ยวมารอตรง
ใช้เงินเยอะนะเรา เรา
เอ่อเราจะมาถวไอ
เหงื่อออกแล้วตัวสั่นมากเลยสั่นมาก
ส่งมอบต่อให้แม่นะคะ
แม่ต้องสั่นนะแต่แม่ร้องไห้ตั้งแต่เช้ายันค่ำแล้ว เนี่ยน้ำเหงื่อเต็มเลยทำไงจะสวยเนาะ มีเตรียมแผ่นทองสองแผ่นนะ น้ำในเหงื่อใช่ไหมลูก